สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า แดดฮ้อนแฮงพี่น้องมื้อนี้ หาฮ่มหาเงาอยู่ก็บ่มี แดดอ้าว ที่นี่คืออำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยอะ พี่น้องทางจังหวัดเลย ทางอำเภอวังสะพุง บ้านใกล้บ้านไกล มื้อแลงนี่ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางเวที ทีมบ่หลับบ่นอน หลังจากพักผ่อนแล้ว หายเมื่อยหายล้าแล้ว เพิ่นก็พากันสู้งานต่อ กำลังติดตั้งเวที เมื่อยงานบ่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเมื่อยมันล้านำแดด มันเฮ็ดงานบ่ได้ก็ย้อนแดดนี่ล่ะ ไอ้เมื่อยน่ะบ่เท่าใดดอก ถ้ามีลมมีฮ่มมีเงาอยู่ เฮาก็สิไคแหน่ ก็สิบ่เมื่อยบ่ล้าปานใด ถ้าเมื่อยล้าแดดคักแน่อีหลี มื้อนี้แม่นุ่ยก็ได้เมนู มื้อนี้แม่นุ่ยสิแกงฟักทอง หลังจากที่แม่นุ่ยกับผู้ต้องเตรียมของไว้แล้ว นี่ก็คือฟักทองที่เราเตรียมไว้แล้ว ทำความสะอาดไว้แล้ว แกงใส่ไก่ล่ะจ้า มื้อนี้อ่อมแกงลาวเฮา บ่ได้แกงกะทิเด้อ ฮะ อิหยัง ฮ้อน ฮ้อนคือกันตั๊ว อันนี้ก็รอให้หม้อมันเดือดก่อนนี่ สิอ่อมไก่มื้อนี้ แม่นุ่ยก็พาพี่น้องเลาะหน้าเวที ปิดไว้มันเดือดก่อน นางสามก็กำลังไปสร้างคอนโด เพิ่นน่ะ ฮ้อนอ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย หาต้นไม้ก็บ่มีจักต้น ลูกเต้าก็จักพากันไปอยู่จั่งใด นอนจั่งใด เอาโตรอดไผรอดมันล่ะวินาทีนี้พี่น้องจ้า สถานที่กว้างขวาง ตรงข้ามตลาดลอตเตอรี่ ตลาดนัดลอตเตอรี่ อำเภอวังสะพุง โอ้ย มาพี่น้องมา พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือยัง เข้ากลุ่มหรือยัง 789 บ่ พี่น้องสิได้พบพ้อกับศิลปินมารับเชิญบนเวทีเฮานั่นก็คือ เวียงนฤมล เพิ่นสิมาเวทีสาวน้อยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัตรราคา 180 เท่าไหร่เนาะ แม่หนุ่ยก็ได้ข้อมูล ได้อยู่ข้อมูล แต่ว่าแม่หนุ่ยจำบ่ได้ พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าแต่ละมื้อใส่หัวสมองแฮงโพด หัวสมองมาเจอแดดก็เลยลืมเลื่อน เลอะเลือนไปเบิดแล้ว ถ้าบ่ฮ้อนนี่บรรยากาศดีแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ภูเขา ส่วนเวทีเฮา จ้า สวัสดีค่ะ พ่ออยู่เทิงรถค่ะ ฝุ่นแล้วนอนวี่แวบแวบอยู่เทิงรถฝุ่นจ้ะ บ้านอยู่แถวนี้บ่ค่ะ
ครับ อยู่เอราวัณ
อ๋อค่ะ เราก็ไปไสมาบูไปค่ายบั้งไฟหัวแต่มา กำลังเร่งมือล่ะพี่น้อง มื้อเดินทางไกลอีกแล้วพี่น้อง กาฬสินธุ์ วังสะพุงกาฬสินธุ์ เจ๊โฮม
จ้า สวัสดีค่ะ
เป็นไง
โอ้ย แดดสุด
ๆ ไหวไหม ไหวบ่
ไหว ไหว
ไหวบ่ไหวก็ต้องไหว
ไหว ไหว
สู้บ่ค่ะ
แดดเนาะ สองมื้อ
อัน เมื่อยบ่เท่าใดเด้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
แต่แดดนี่เนาะ
เมื่อยนำแดด
มันเมื่อยนำแดด
แต่กินน้ำเย็นเอา กินน้ำ กินน้ำเรื่อยๆ
โอ้ ในท้องนี่ว่าแม่น 80 ลิตรแล้ว ย่างดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
คันบ่มีน้ำเย็นอยู่บ่ได้
เอากำลังใจให้เอื้อย
เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
จ้า สู้ๆ ค่ะ
สู้ๆ คือเก่า
บ่าวหนึ่งกับขาขะแยกขะแยก เอียงก็อดีตบอยแบนด์บ่
แม่น สองหนุ่มบอยแบนด์ จับแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ สองหนุ่มบอยแบนด์
จับแล้ว เก่งแล้ว
เป็นจังไดบ่ทันเซาบ่ หมาญี่ปุ่นกัดเพิ่นพี่น้อง อันหัวเข่า หัวเข่ามันบ่เซาง่ายแล้ว แถมมาย่างดุบัดนี้
ขาบวมมันเลย
บวมมาแล้วนั่น มันอักเสบเด้นั่น มียากินบ่ล่ะ
เราจะไปตัดขาอยู่ครับ
ว้าย แต่บ่ตัดยังหาเมียบ่ได้ ไปตัดขาเฮ็ดจังได๋สิได้เมียนำเขา
ตัดแล้วสิได้เมียซะบ่
เออ <laughs> ตัดแล้วสิได้เมียซะบ่
ตัดขานอนอยู่บ้าน
หาขายลอตเตอรี่บ่วันนี้
ลอตเตอรี่ไปนำ
เออย่างบ่เซามันก็บวมมันแล้ว หม่องหัวเข่าสับแม่คุณน่ะบ่าวเต็ม บุ้ย เต็มชัย บรรยากาศตอนนี้ ค่ำแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าแดด ยังบ่มีท่าทีว่าสิเซาอยู่ สถานที่เหมาะเหมาะบ่ได้รบกวนไผพี่น้อง อยู่ทงอยู่ทาพุ่น อยู่ข้างภูข้างผาไปพุ่น แม่หนุ่ยถิ่มหม้อแกงไว้พุ่นเดี๋ยวแม่หนุ่ยก็สิโง่ขึ้นไปหาหม้อแกงเลยบัดนี้ พี่น้องอันคลิปนี้พี่น้องบ่ต้องถามหาปลาลูกคอกบ่ต้องถามหาอุ๋งอิ๋งเด้อ ถ้าแดดร้อนปานนี้พวกลูกๆคงบ่ทันได้ออกจากถ้ำหรอกค่ะ คงสิไปหาหม่องหลับหม่องนอน สิอยู่แน่แต่พวกเฒ่าๆนี่ล่ะอยู่นี่
เด็กน้อยเขามีหม่องอยู่
คนหนุ่มคนสาวเขาบ่อึดหม่องอยู่หม่องเซาเขาไปหาหม่องอยู่หม่องเซาอยู่รีสอร์ทมีแต่เฒ่าๆล่ะอยู่นำหมู่นี่
เขาอยู่รีสอร์ท
เต็มเป็นไงไหวไหม
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ สู้ๆครับเพิ่นว่าเต็มชัย ฮะ พ่อนอน ลำโพงเขาก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่า ยามมื้อแลงพุ่น เธอคือมีความสามารถแท้นั่นคือจูงรถได้ลากรถได้นะ <laughs> จังได๋ขอลากรถเนี่ยอันน้ำก้นถอยของเทแลเทแลอยู่ หม้อแกงแม่หนุ่ยเดือดแล้วมั้งปานเนี่ย สิได้ไปเอาฟักทองลงตัวถ้ามันเดือด โอ้ยฮ้อนแฮง ยายหวังกับยายดูกก็นั่งวีแวบแวบอยู่พู้นข้างรถบัสพู้นพี่น้อง ส่วนอีพ่อก็นอนขาขึ้นห้างอยู่พู้น หม้อแกงแม่หนุ่ยก็เดือดแล้ว แม่หนุ่ยก็สิขอตัวเอาหมกฟักทองใส่หม้อกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวหยุดไว้จักแป๊บก่อน พาพี่น้องไปถามข่าวพ่อใหญ่หวังก่อน เป็นจั่งใดคือได้นอนวีให้กันแวบๆอยู่ <laughs> พ่อหวังสวัสดีค่ะยายดูกสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
นอนง่ายคักบ่เป็นนอนบ่ได้เลยเป็น
เป็นจังไดอาการ
พ่อเอาไม้บ่มีไม้เตี่ย
บ่มีไม้ครับปัจจุบันไม้ที่
ฮะ อาการเป็นยังไงพ่อหวัง
อาการง่อย
เพิ่นเว้าผิดใจกันบ่ได้เด้มื้อนี้
บอกกับพี่
พยายามสิบ่เว้ากัน
พัน พยายามอยู่นำกันสิบ่เว้ากันเลยมื้อนี้ว่าเถาะ
เออ ฉันอัน พ่อใหญ่ว่าซุมื้อนี่เจ้าแปลกเนาะเจ้าคือเว้าบ่ม่วนแท้อารมณ์มันเป็นนำอารมณ์นำอันนี้ซั่นดอก เออพยายามอย่ามาเว้าบ่เข้าหูกันซั่นดอก
บัดนี้จังบ่ล่มแหม
มาฮอดนี่ก็เลยว่าแอร์นี่มาอันนั้นแล้วจักหมื่นเนาะแอร์อันนี้ก็เลยวางสิล่ะใจหายหลาย
เออ <laughs> เสียไปติดใส่
ติดแม่ว่านำรถบัสนี่ล่ะ
โอ้
สิติดให้แม่ยายลำไยวะ เจ้าของรถบ่กล้าติดเจ้าของสิติดเอา
โอ้พ่อใหญ่หวังสิซื้อแอร์มาติดรถบัสพี่น้อง
นะ
อยู่สารคามกับโกสุมอำเภอโกสุมที่ไส
อยู่สารคามจ้ะ
โอ้ยมีแต่อัน
มันฮ้อนมันเอาไล่คิดไปทั่วทิศแดนเราคนมันเอามันอยู่ยาก
เออ ให้กำลังใจกันเท่านั้นแล้วพอเอ้ย ต่างคนต่างสู้เนาะ
ไปว่าเว้ากันแห้งบ่ได้มื้อนี้เว้ากันแห้งบ่ได้เลย
เว้ากับพ่อใหญ่อันเฮาอย่าเว้ากันเด้อถ้าเว้าขึ้นแล้วมันต่างคนต่างฮ้อนแหม
เออ แม่น
คือพยายามหลีกเลี่ยงที่สุด
อยู่ไผอยู่มันซะ
บอกกันก็แม่อย่างนี้ดูพี่เขาบอกกันว่าสิเขาคิดพอเขาพอกันที่แรกเนาะเขาเนาะ พอกันที่แรกนะ
<laughs> เออ
ความหวานความหวาน
เออเออแม่นอยู่คิดฮอดเนี่ย
เขาจะบอกเรื่องนี้เรื่องกินเรื่องกันดอกได้วางเดี๋ยวพอกันก็พอกันที่แรก
<laughs> เออ เอาสำหรับสู้พ่อหวัง
อย่าสูไปแต่ละเมนูเนาะ
หนูก็สู้เบิดตายไปพุ่นละย้อนอันตัวเดียวนั่นล่ะ
แดดแห่งซักมันห่อนตอนนี้เอานี่ไปเลี้ยงสูไปได้อยู่มันนอนบ่ได้อยู่เนี่ยมันเอานี่อยู่
เออ เมื่อยมันบ่เท่าใดเด้มันอันนี้ล่ะมันสู้นำแดดนำอากาศนี่ล่ะ
มันเอาเดียว โอ้ยถ้าว่าหนาวก็หนาวไปแต่ตายก็ฮ้อนก็ฮ้อนไปแต่ตาย
เออ
คันว่าฮ้อนมันว่าหนาวทั้งสิไข้เพราะว่า
เออ
คันหนาวมันโอ้ยบ่เอาดอกแนวนี้เพราะว่าเล่นบ่ได้เพราะว่าหนาวฮ้อนถ้ามันว่าฮ้อนบ่รู้
ขี้เออ สู้บ่ได้ว่าติจักเสียอย่างใดคนเฮา
ว่าคันมันล่มสิบ่นั่นเลยอัน
โอ้
มันน่ะบ่ล่มแหม่
นี้ยังได้ เป็นอึ้งตึง
อืม
อึ้งตึงอยู่เอาโลด
คือกันกับโลกสร้างเดียวเนี่ยลง
<laughs>
เคยลงสร้างอันเฮากลบ่น้ำกินตะกี้น่ะแม่นล้นนี่แหละบักเหี่ยวหน่อยย่างเนี่ย
เอ อแม่นแม่นแม่น เออ บ่มีหม้องหายใจหายใจบ่อิ่มว่าซั่นเถาะหายใจบ่เต็มปอด
ไอ้เจมีมันแม่นมันเอาครับ
อ่า
ฮ้อนมันเอาถ้าเรามันจะบ่ไปบ่โอ้
หมองคือน้ำแข็งก็มีเขาว่าเขาลงน้ำแข็งไปถึงได้
กำลังมาปูนเวทีเฮาก็ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า ให้อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์
ฝนสิบ่ตกจักเที่ยเนาะอีพอเนาะ
สำบายดีค่ะ